สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน วันนี้น้ำมีมีดหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะวันนี้เรามีมีดหลวงพ่อเดิม ด้ามไม้ ฝักไม้ ด้ามงาฝักไม้ ให้ทุกท่านได้รับชมนะคะสองเล่มนะคะ ด้ามรวมฝัก5 นิ้วกว่าๆค่ะทุกท่านเฉพาะใบมีด3 นิ้วค่ะ นี่ค่ะหลวงพ่อเดิมนะคะ ฝักไม้ นะคะรัดด้วยทองฝาบาทเหลืองแล้วก็ด้ามนี้งาช้างค่ะทุกท่าน งาตัดนะคะ งาแก่เพราะว่า อันนี้แบบ สวยงามแล้วเป็นน้ำผึ้งเป็นลำเทียนเลยนะคะสีเป็นเทียนเลยค่ะ แวววาวเงาเลยค่ะทุกท่าน สวยงามมากค่ะเรามาดูทั้งในกันนะคะ มารับชมทั้งในกัน ค่ะสำหรับพกพาเนาะ ไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะ ทุกท่านมีบุญบารมีที่จะได้ครอบครองทุกท่านนะคะถ้าสนใจแล้วก็โทรหาน้ำค่ะ กันนี้ รัดด้วยทองฝาบาทเหลืองนะคะทุกท่านนะคะ กันข้างแน่นค่ะ นี่ค่ะ เสมาใบโพเต็มใบนะคะทุกท่าน เสมาใบโพเต็มใบ ค่ะ สวยงามศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง มีดเล่มนี้สวยมากค่ะกระทัดรัดดูลายค่ะ สวยงามมากเสมาใบโพเต็มใบนะคะทุกท่าน ด้ามงาฉ่ำเลยค่ะทุกท่าน สวยมากเล่มนี้งาสวยมากๆค่ะ อันนี้สำหรับพกพาเดินทางใส่กระเป๋า ไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงท่านชายนะคะ พกได้ทุกคนเลยค่ะ ไปไหนมาไหนเดินทาง เราจะได้อบอุ่นใจนะคะไม่ต้องกลัวพวกผีปีศาจหรือวิญญาณเล่ร่อน ค่ะ ลมพัดลมเพค่ะทุกท่าน ท่านใดมีใจรักศรัทธา อยากได้ไปครอบครองนะคะทุกท่านโทรหาน้ำ ค่ะ พูดคุยกันได้นะคะ เบอร์ไลน์เบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะคะ สวยงามมากค่ะท่านปลุกเสกนะคะมวลสาร ข้าง แน่นค่ะ ไม่สั่นคลอนไม่โยกไม่คลอนเลยนะคะ การพวกผีปีศาจเนาะติดกระเป๋า ติดรถ ค้าขายไปไหนมาไหนนะคะ หรือว่าเราไปนอนต่างที่ต่างถิ่นเนาะ อาจจะมีวิญญาณล่อนเล่อยู่อะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะไปนอนกลางเต็นท์กลางป่ากลางเขาหรือว่าตามโรงแรมนะคะ ทุกท่าน ท่านมีมีดหลวงพ่อเดิมเล่มเดียวจบเลยค่ะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังพุทธคุณของท่านค่ะ ปราบพวกผีปีศาจหรือว่าวิญญาณเล่ร่อน คนโดนของลมพัดลมเพ ค่ะ งาฉ่ำมากเลยค่ะทุกท่าน หลวงพ่อเดิม ศักดิ์สิทธิ์ ทางปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพ คนโดนของนะคะ ทุกท่านเอาไปทำน้ำมนต์อธิษฐานจิต ทำน้ำมนต์อาบทำน้ำมนต์กินนะคะ ค่ะ ป้องกันปกปักรักษาให้ท่านปลอดภัย แคล้วคลาด แล้วก็ บูชาติดบ้านติดรถไว้ค่ะ เป็นสิริมงคลแต่ตัวเองและครอบครัวนะคะ ค้าขาย เอาไปไว้ตามร้านค่ะ เรามารับชม เล่มที่สองกันนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะทุกท่าน ค่ะด้ามไม้ฝักไม้เนาะ8 นิ้วกว่า ไม่ถึง9 นิ้วดีนะคะ เฉพาะใบมีด5 นิ้ว อันนี้ก็กระทัดรัดพกพาค่ะ สำหรับพกพาไม่เล็กและก็ไม่ใหญ่มากนะคะ ค่ะรัดด้วยเหล็ก โลมิเนียมขาปินโตนะคะ ทุกท่าน อันนี้หวายค่ะ อาจจะ อายุนาน ยาวนานแล้วก็อาจจะเป็นอลูมิเนียมขาปินโตขาดเขาเลยสั่งทำใหม่ขึ้นมาก็เป็นหวายรัดนะคะ อาจจะเก่าจะแก่หรือว่าแตกค่ะ เขามาซ่อมนะคะทุกท่าน มีดเล่มนี้อาจจะเป็นประมาณ100 ปียุบต้นๆขึ้นไปแล้วนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะ ความ เก่าความแก่ ค่ะดู อาจจะเป็นรอยความไม้แห้งกร้านนะคะทุกท่าน เนาะอายุก็มากแล้วก็ เก่า แห้งกร้านไปตามวันเวลา ค่ะเรามารับชมทั้งในกันนะคะ ค่ะ สวยมากเลย มีดเล่มนี้สวยมากนะคะทุกท่าน เสมาใบโพเต็มใบเช่นกัน เฉพาะใบมีด5 นิ้วนะคะสำหรับพกพาไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่นะคะ ค่ะเสมาใบโพเต็มใบ ดูมวลสารดูข้างค่ะทุกท่าน ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังค่ะ อายุประมาณต้นๆนะคะเหยียบ100 ปีแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหล็กค่ะมวลสาร เหล็กดำนะคะ ไม้ ด้ามไม้นะคะ ด้ามงา ด้ามไม้ฝักไม้ ทุกท่านบางคนอาจจะนิยม ด้ามงา ฝักไม้แต่อันนี้ด้ามไม้ฝักไม้นะคะทุกท่าน แล้วแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะคะความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง พุทธคุณศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันทุกเล่มนะคะ จับถนัดนะคะทุกท่านไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่ สำหรับใส่กระเป๋าพกพาหรือว่าบูชาติดรถติดบ้าน ค่ะไปไหนมาไหนเนาะเดินทาง อันนี้ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ เวลาเขาไปนอนป่านอนเขาหรือว่า ไปนอนต่างที่ต่างถิ่นนะคะเขาจะอธิษฐานจิตแล้วก็ เอามีดอันนี้นะคะกรีดตรงที่เราจะนอนพักผ่อนหรือเราจะพักนะคะ การพวกผีปีศาจวิญญาณไม่ดีนะคะ ถ้าใครดวงตกดวงไม่ดี เราก็เอาติดตัวอธิษฐานจิตแล้วให้ปกปักรักษาเรานะคะไปไหนมาไหนรอดปลอดภัย ทุกเส้นทางนะคะทุกท่านขับรถกลางค่ำกลางคืน เราไม่รู้ว่ามีวิญญาณ โดนอุบัติเหตุหรือว่าผี ตายแถวข้างถนนหรือตามถนนเราไม่รู้ค่ะเรามีมีดหลวงพ่อเดิม ไปด้วยนี้อันนี้เราปลอดภัยค่ะอบอุ่นใจแล้วก็ ถ้าค้าขายนะคะทุกท่าน เจริญรุ่งเรืองค่ะ ร่ำรวย มีมีดหลวงพ่อเดิมเล่มเดียวคือแต่ว่า คุ้มนะคะทุกท่าน เราต้องป้องกันไว้ก่อนว่าไม่ เรา อยากหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหรือว่า แคล้วคลาดค่ะ บูชาไว้นะคะทุกท่านติดบ้านติดรถติดตัวไว้เดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดค่ะ สุดท้ายนี้น้ำก็ ขอ ฝากขอบคุณทุกท่านนะคะที่กดแชร์กดไลค์กด กระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อๆไปค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะเจอกันในคลิปหน้านะคะทุกท่านสวัสดีค่ะ